ทำแบบไอ้แบงค์เลยทำแบบไอ้แบงค์
ชาบู ชาบูชาบูชาบู
เฮ้ยไอ้แคนอื่นแม่งเอาตัวอย่างทีมแคนเราไปอ้างเกมไว้บอกว่าตัวสำรองเข้ามาได้เลยเหมือนแคนแทงแม่งพูดงี้เว้ย
ยิงให้ได้เลยพี่ ชาบูชาบู
ถ้า GM แม่งมาถ่ายตอนนี้เรา <laughs> อย่างฮาเลยผู้ชาวิทย์
นั่นน่ะบินอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวมันเอาของขยะไปทิ้งข้างนอกก่อน
ชาบูชิ
ชาบูชา
มันเอาของขยะทิ้งแล้วมันนึงอย่าง
ไอ้กูหลุด นายไงรีบเข้ามาเลยแบงค์
เก่งโยกหัวไง
แบงค์บี้รีบเข้ามาเลย
นอนแล้วไง
กดคลิก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยหลุดระหว่างแข่งนี่กรรมการบอกว่าไงนะ
เรากูยังอยู่ใน TS ปะเนี่ย
1 นาทีพี่
1 นาทีพี่1 นาที ให้เวลา1 นาที
ไม่ใช่เราต้องแจ้งกรรมการก่อนใช่ไหม ต้องโป๊ไปหาเขาใช่ไหมโป๊ไปหาเขาบอกว่าหลุดครับหลุดครับไอคนที่หลุดอะโป๊ไปหากรรมการเลยนะ
What's up ไอเชนเดฟ
แล้วนึงครับนึง
พี่จะนับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
มาเตรียม
โอเคนะ
โอเคพี่
ศูนย์ศูนย์แล้วเริ่มใช่ไหมครับพี่
พร้อมยัง
เฮ้ย
พร้อมพี่พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อม
ทุกคนวิ่งอย่าวิ่งโง่ๆนะเว้ยวิ่งต้องอย่างนี้นะเว้ยดิจิตอลนะเว้ย
มาสู้สู้มาเว้ยมายืน
มันกดโดนระเบิดป่ะ ไม่
โทรแผนหน่อย
ใช่ตู้กลางพี่ตู้กลาง
บีกับพี่แบงค์ไปห้องน้ำ
ไทยอ่ะพี่เพิ่มไทยตรงไหน
ไทยตู้แรกไงตู้แรกฝั่งขวาสุดอ่ะ
ตู้อ่อนแอนะโอเคโอเค
ไม่ใช่เฮ้ยตู้ใหญ่ดิท้ายตู้ใหญ่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
โดนยิงขา
กูรู้อยู่แอบได้
ยิงข้างบนไงเดี๋ยวมันดูให้
ให้มันดู
ไปแม่งขึ้นหลังคาเว้ยเดี๋ยวมึง เน็ตอยู่อ่ะพี่รถถังฝั่งทน
จริงๆเราเข้าไปดูในเพจก็ได้นะ
ก็เรา ส่ง
ไอพอเลิกคุยนอกเรื่องเดี๋ยวเขาจะนับแล้วเฮ้ย
เก็บเป่าเล็กยังเราจะไม่ตายสักคนนะ
โหลทำมาที่
เวียแตกหนึ่ง
ยัง พูดเตรียมมาก่อนพูดเตรียมมาก่อน
พูดเตรียม
ทำไมต้อง
อย่าลืมนะเรื่องจุดเอาให้แม่นๆแล้วก็ใครตายตรงไหนหาตรงไหนต้องบอกให้ดังๆด้วย จะได้รู้จะทดแทนจุดได้ไม่โดนบุกเขาคืบคานมา
มันมีกำแพงผุ เรียกให้ถูกนะกำแพงผุกลางแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งมันอะไรงั้นน่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์นะ ตู้คอนเทนเนอร์อ่ะฝั่ง
ตะคิมจะบวชไหมตะคิม
อย่าพูดเยอะนะอย่าพูดเยอะนะ
ฝั่งซ้ายตู้แรกยังไง
อย่าพูดเยอะนะ
พี่คิมจะบวชใช่ไหม
เฮ้ยไงบอกในห้อง TS ของเราดิว่าเขาจะพูดอย่าพูดในห้องนี้ จะแข่งแล้วไม่มีสมาธิเว้ย
ก็ปิดดิ
ออกไปเลยออกมาเลยออกมาเลยก็ได้ ออกไปเลย ออกมาเลยกูยังหอบมาเลย
แล้วก็ in new tab ไง
กูแทงโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรเป็นไรวะแค่แทงผี
กูหัวขาดว่ะ
เอไปหาเหลี่ยมเกมบุกซ้อมได้เลย เราจะบุกจากเต็นท์มารถถัง
ไอเนมมึงเข้ามาในห้องยิงแม่งเลย เอาสไนมาสอยแม่ง
เลียดยิงอ่ะเลียดซุ่มเสียงตรงหินอ่ะ
เดิน GM ไล่ยิงไอ้เหี้ย
หรือถ้าเกมแรก